สวัสดีจ้ะพี่น้อง แม่น้อยจะเฮ็ดเอ่อ วุ่นอีกแล้วพี่น้อง วุ่นวุ่นวายอีกแล้วนะ แต่วันนี้จะทำ จะทำวุ้น <coughs> ขออภัยพี่น้อง จะเฮ็ดวุ้นผลไม้นะคะ เฮาสิแช่วุ้นก่อนจ้ะ แม่น้อยใส่วุ้นยี่ห้อนี้นะคะ วุ้นก็มีหลายยี่ห้อแล้วแต่พี่น้องสิซื้อได้เนาะ วุ้นช้อนหนึ่งค่ะ วุ้นหนึ่งช้อน ตามด้วย น้ำเปล่านะคะ หนึ่งถ้วยตวง น้ำเปล่าจ้ะ หนึ่งถ้วยตวงนะคะ เฮาสิแช่วุ้นไว้ ยี่สิบนาทีค่ะคนนิดหน่อยให้น้ำกับวุ้นเข้ากันนิดหน่อยนะคะ แช่วุ้นไว้ยี่สิบนาที เดี๋ยวอีกหลังจากยี่สิบนาทีมาเจอกันนะคะ จ้ะ ผลไม้ของแม่น้อยก็มี อ่า ขนุนเชื่อมนะคะ หรือว่าบะหมี่บ้านเฮาเนาะแล้วก็มีลูกจากนะคะ ที่แรกให้น้องขวัญซื้อสตรอเบอรี่มามันบ่มีก็สิเฮ็ดแค่นี้นะคะ สำหรับขนุนเชื่อมนี่แม่น้อยบีบน้ำเชื่อมออกจนหมดเลยนะคะ เราต้องบีบน้ำออกตัวนี้แม่น้อยก็เทน้ำเชื่อม ทิ่มแล้วก็ล้างออก สำหรับขนุนเชื่อมก็มีความหวาน ลูกจากเชื่อมก็มีความหวานแต่แม่น้อยเทน้ำเชื่อมออกหมดเลยค่ะ ทำให้ไร้น้ำมากที่สุดเนาะ ก็สิมีแค่นี้แหละค่ะ ส่วนวุ้นก็รอครบเวลาเดี๋ยวเรามาเบิ่งต่อนะคะ เราจะเท วุ้นที่เราต้มเมื่อกี้นะคะลงไปในส่วนของที่เป็น ผลไม้แช่อิ่ม เอาแค่พอเคลือบๆนะคะคนในทั่ว เพราะว่าถ้าเราบ่เทใส่ เราจะเอาไปลงในพิมพ์เลย วุ้นมันสิบ่ก่อตัวเวลาเราหั่นปั๊บ ผลไม้จะแยกตัวทันทีนะคะ อันนี้ก็ขนุน ขนุนกระป๋องเหมือนกันนะคะ โอเค จากนั้นเรารอประมาณสักห้านาทีให้วุ้นประมาณแบบ
อิ่ม
อุ้ยอิ่มตัวก่อนละกะไม่ใช่ไม่ใช่เย็นนะคะไม่ใช่เซตตัวนะคะแค่ให้วุ้นมันอิ่มตัว ก่อนนะคะการเฮ็ดวุ้นผลไม้กระป๋องกับเฮ็ดวุ้นผลไม้สดสิแตกต่างกันนะคะเอาละจ้ะหลังจากยี่สิบนาทีแล้วนะคะเปิดไฟเลยค่ะ ได้เปิดไฟแล้วนะคะน้ำได้มีหนึ่งถ้วยวุ้นหนึ่งถ้วยตวงนะคะ น้ำกะทินะคะ อันนี้คือกะทิหัวกะทิอร่อยดีเนาะ ไม่น่าจะตวงพี่น้องเบิ้งเนาะค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ แม่น้อยจะบอกว่า <coughs> น้ำกะทิอร่อยดีสองกล่องเล็กนะคะ น้ำกะทิอร่อยดีสองกล่องเล็ก มันจะพอดีเลยกับวุ้นที่แม่น้อยเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ผลไม้พี่น้องใส่ได้ทุกอย่างนะคะแม่น้อยจะบ่ตวงนะคะแม่น้อยจะใส่ลงไปเลย น้ำหนึ่งถ้วย วุ้นหนึ่งถ้วย ตามด้วยกะทิอร่อยดี สองกล่องเล็ก สิใส่ยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะพี่น้องพอดีแม่น้อยไปซื้อเลย ได้ยี่ห้อนี้เนาะค่ะเนาะ ส่วนน้ำตาลนะคะ ขึ้นอยู่พี่น้องมาความหวานได้จะเด้อสำหรับน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปได้เลยจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้แม่น้อยใส่เป็นผลไม้เชื่อมนะคะ ดังนั้นน้ำตาลแม่น้อยก็จะใส่ประมาณสัก สี่ช้อนพอนะคะ พอความหวานในผลไม้เชื่อมแม่น้อยมี เนาะ อ่าแม่น้อยขอเช็ดน้ำตาลที่มันเหี่ยก่อนค่ะ เพราะว่าเตานี้ค่ะ เอาทิ้งไว้แป๊บเดียวมันจะ ไหม้ทันทีค่ะ สำหรับพิมพ์นะคะ สำหรับพิมพ์ในการทำ วุ้นนะคะ ใครอยากได้วุ้นรูปอะไร มันมีขายนะคะ ตอนนี้เป็นรูปวุ้นแต่งงานรูปวุ้นวันเกิด มีทุกหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ส่วนผลไม้นะคะ ใครอยากทำวุ้นผลไม้อย่างแม่ใหญ่น้อยเนาะค่ะเนาะ แม่ใหญ่น้อยจะบอกว่า ผลไม้ ถ้าหากเป็นผลไม้เชื่อม ขอให้พี่น้องบีบน้ำออกให้หมด แล้วก็สะเด็ดน้ำนะคะ ส่วนผลไม้สดนะคะ ถ้าเป็นผลไม้สด ถ้าจะคนนิดนึงค่ะ คนให้วุ้นละลายแล้วก็ให้น้ำตาลละลาย ถ้าจะบ่ให้ ถ้าจะบ่ให้กะทิน่ะเดือดนะคะ ถ้ากะทิเดือดมาก มันจะเฮ็ดให้กะทิแตกมันนะคะ ดังนั้นเราจะใช้ไฟกลางเลยค่ะเด้อในการเฮ็ด น้ำกะทิ สำหรับผู้ที่ใส่ผลไม้สดให้เอากระดาษทิชชู่นะคะซับผลไม้ให้สะเด็ดน้ำมากที่สุด เป็นหยังแม่น้อยถึงบอกว่าให้สะเด็ดน้ำให้มากที่สุด เพราะว่า ถ้าหากว่าเฮาเฮ็ด แล้ว น้ำในผลไม้มันหลาย เวลาเฮาเทวุ้นออกไป ผลไม้จะแยกตัวนะคะ ถ้าเฮาซับน้ำบ่ว่าสิเป็นผลไม้สด หรือว่า ผลไม้กระป๋อง วุ้นมันสิเกาะโตกันดีค่ะ เขาต้องซับน้ำออกให้หมดนะคะ ส่วนพิมพ์นะคะ บ่มีหยังหลายค่ะถ้วยแม่น้อยมีแค่ถ้วยนะคะ แม่น้อยก็จะเตรียมถ้วยไว้นี่แหละค่ะสำหรับพิมพ์นะคะตอนนี้เราจะทำวุ้นให้สุก ถ้าเป็นวุ้นที่ใส่กะทิเนี่ยเราต้องคนตลอดเวลาแล้วก็ใส่ไฟกลางค่อนข้างลงมาหาอ่อนเพราะว่า ถ้าเราใส่ไฟร้อนกะทิที่ยังบ่สุก อ่าวุ้นสิบ่สุกแต่กะทินี่มันสิแตกมันนะคะ แต่ว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งยืนอยู่ข้างๆแม่น้อยอยู่ตอนนี้ <laughs> คือแม่พินนะคะ สูตรนี้ที่แม่แม่น้อยให้ก็คือเป็นสูตรที่ เป็นหยังต้องเข้มข้นเข้มข้นกว่าที่เฮาเฮ็ดเอ่อวุ้นกะทิเพราะว่าวุ้นผลไม้เนี่ยความอมน้ำต่อให้เฮาเฮ็ดน้ำให้มันสะเด็ดแค่ใดมันก็ยังอมน้ำอยู่ดังนั้น ในเนื้อของวุ้นต้องเข้มข้นกว่านะคะก็เลยต้องใส่ วุ้นหนึ่งซ้อน ตามด้วยน้ำเปล่าหนึ่งถ้วย แล้วก็กะทิ กล่องน้อยสองกะทิเอ่อสองกล่องนะคะส่วน น้ำตาลนะคะ ใส่ตามพี่น้องชอบถ้าอยากหวานมากก็จัดไปแต่ถ้าหวานมากๆมันก็ไม่อร่อยเด้อพี่น้อง แล้วก็ในส่วนของเนื้อบักพร้าวเนี่ยเราต้องเติมเกลือลงไปน้ำเพราะว่าถ้ามันหวานอย่างเดียวมันจะเป็นหวานจืด นะคะ ถ้าเราใส่เกลือลงไปด้วยมันจะเป็นหวานเข้มข้นประมาณนี้หรือว่าเครื่องซ่อนซ่านะคะ ในส่วนที่เรารอกะทิสุกเนี่ย ในส่วนผสมของวุ้นเนี่ยเราต้องคนไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ อีกส่วนหนึ่งคือ วิธีการเฮ็ดมื้อนี้แม่น้อยจะให้วิธีการเฮ็ดในในการเฮ็ดเอ่อ วุ้นผลไม้กระป๋องก่อนเนาะค่ะเดี๋ยววุ้นผลไม้สดแม่น้อยจะบอกอีกเทื่อนึงพี่น้องจะสามารถเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดขายได้หรือ ในเทศกาลวันเกิดพี่น้องสามารถเฮ็ดให้ วันเกิดได้เลยนะคะวันนี้เราจะใช้สูตรของ ผลไม้กระป๋องก่อนเนาะค่ะบอกทุกอย่างด้วยเทคนิคทุกอย่างเหมือนกันเลยค่ะ พี่น้องสามารถเฮ็ดได้ ตอบคำถามให้แบบละเอียดที่สุดนะคะมื้อนี้ เคล็ดลับเคล็ดย่อยก็คือเวลาคนวุ้นนะคะให้คนไปทางเดียวกันอย่าคนสลับกันนะคะเนื้อวุ้นสิบ่เนียนค่ะพี่น้องแล้วก็ ในส่วนของตัววุ้นจะบ่ละลายนะคะนี่ก็คือเคล็ดลับอีกส่วนหนึ่งนะคะ เฮามาเช็คเบิ่งว่าวุ้นเฮาละลายหมดบ่คะใส่ช้อนจุ่มลงไป สะบัดนะคะเพราะว่า เขย่าจังซี่ก่อนค่ะ
เหยาแห้งแท้
นี่ค่ะ วุ้นละลายเกือบเบิดแล้วค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นเม็ดของ อ่า กะทิน้ำนะคะ อีกสักนิดนึงค่ะ เพราะเขาบ่ได้ใส่ไฟแห้งนะคะ แม่พินว่าอย่าเขย่าแรงแท้ แม่พินก็อยู่ในคลิปได้พี่น้อง ทักทายแน่พี่น้อง ทักทายพี่น้องแน่
อืม
มาลุ้นอยากกินใช่ไหมรอ
บ่
ไม่ได้กินวันนี้หรอก พรุ่งนี้นู่นเนี่ยกว่ามันจะเย็น
ไม่กิน
อ่ะ สักพักนึงค่ะเด้อ จ้า เขาเช็คอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ ไอ้ที่เป็นเนี่ยก็คือกะทินะคะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟนะคะ เคล็ดลับด้วยค่ะ วุ้นที่ร้อนๆอยู่นี่นะคะ เทลงในส่วนผสมของเฮาไว้ก่อนค่ะ พอว่าจ้าหลังจากห้านาทีเนาะ แม่น้อยก็จะใส่นี่นะคะ ใส่บักมี่หรือว่าขนุนลงไป แล้วก็ใส่ เขาเอิ้นหยังคะ ลูกจากนะคะ แล้วก็ใส่บักมี่ลงไปอีกค่ะ อ่า ในการเฮ็ด เอ่อ เค้กผลไม้วุ้น วุ้นเค้กผลไม้นะคะ เค้กวุ้นผลไม้นี่ มันจะแตกต่างตรงผลไม้สดกับผลไม้รวมนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเป็นผลไม้สดหรือว่าผลไม้แช่อิ่มเนี่ย จะเฮ็ดประมาณนี้ค่ะ บ่ซั้นใน ในน้ำของผลไม้แช่อิ่มเฮาหรือในตัวของแช่อิ่มทั้งหมดเนี่ย มันจะดูดวุ้นเข้าไปแล้วมันจะบ่ทอกันพี่น้อง เวลาเราเฮ็ดแล้วมันจะออกมาบ่สวยนะคะ ดังนั้นเราถึงต้องเอาวุ้นที่เราต้มเสร็จแล้ว มาแช่ห้านาทีในผลไม้แช่อิ่มเพื่อให้มันเซ็ตตัว จากนั้นนะคะเราจึงค่อยเทวุ้นที่เหลือทั้งหมดลงไปนะคะ เมื่อนะคะแม่น้อยล้างจากล้างมือนิดนึงนะคะ เมื่อเราเททุกอย่างรวมกันเสร็จแล้วเนี่ย ก็เหมือนเดิมเหมือนกับทำวุ้นทั่วไปนะคะ ถ้าต้องตักฟองออกนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ถามว่าด้านนี้จะเป็นด้านอะไร ด้านนี้เป็นด้านล่างของเค้กค่ะ แต่เราต้องใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ตักฟองออก จากนั้นก็ทิ้งไว้ในอุณหภูมิทั่วไปของห้อง ให้มันเย็นก่อนนะคะ ให้มันคลายความร้อนก่อน ถ้าพี่น้องฟ้าวหรือรีบร้อนนะคะ ก็รอให้มันเย็น ให้มันเบิดความร้อนของ ของการอมความร้อนในการเฮาต้มวุ้นก่อนนะคะ เฮาค่อย เขาค่อยเอาไปใส่ตู้เย็นหรือช่องฟรีซนะคะ เพื่อเซตตัวอีกหนึ่งรอบเนาะค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอตอนวุ้นสำเร็จเลยจ้า จ้า หลังจากวุ้น วุ้นเฮาแข็งโตแล้วนะคะก็เทออกมาจากพิมพ์นะคะ เวลาหั่นให้หั่นแบบเลื่อยๆเอานะคะ มันถึงจะออกมาสวย ถ้าหั่นทางตรงจะออกมาบ่สวยนะคะ อันนี้ก็คือวุ้นผลไม้ เชื่อมผลไม้กระป๋องหรือผลไม้แช่อิ่มนะคะ วุ้นกะทินะคะ ลองไปทำดูเด้อจ้า รักนะจุ๊บๆ